สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อ้าวไม่มีใครเดินขวางผมอย่างนี้ก็สวยดิเพื่อน ดันเข้าไวเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ต้องระวังซ้ายมือผมไว้ก่อนครับท่านผู้ชม
Okay.
เฮ้ย นายช่วยผมได้ทันเวลาพอดีเลยครับเพื่อน โอ้ ถ้าเขาเล่นอย่างนั้นเนี่ยผมจะปาระเบิดสูตรเข้ายังไงวะเฮ้ย ตัดได้สวยครับสหาย เอ้า ผมต้องการทีม support ดูหลังผมให้1คนครับท่านผู้ชม แม่งเอ้ยขนาดเพื่อนดูตรงนั้นให้เพื่อนยังปล่อยให้ศัตรูมายิงผมได้เลยครับ โอเค อันนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้คิวเนี่ยผมโกรธนะครับ เพราะเลือดหายไปอย่างเยอะท่านผู้ชม ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดเล่นด่านนี้เนี่ยแล้วมีหน้ากาก GD ด้วยนะครับ โคตรจะโหดครับท่านผู้ชม ใครก็ทำอะไรเขาไม่ได้ทั้งนั้นครับ ให้ตายเถอะศัตรูเขาไม่โดนระเบิดสูตรผมอ่ะ
Special point.
ระเบิดสู่โชว์เขาสักหน่อยครับ เรียบร้อยครับ ตอนอยู่แดงเราอาจจะเสียเปรียบท่านผู้ชมแต่ผมบอกเลยตอนมาย้ายมาอยู่น้ำเงินน่ะได้เปรียบ 1,000,000% ครับ
Double kill.
ได้มา1คิวครับท่านผู้ชม เอ็งติดแสงผมอยู่อย่างนั้นเหรอจ๊ะเฮ้อก็เพราะว่าพี่ปามายังไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะกล่อง8มีด้วยเหรอเพื่อน ในโกดังครับ
Grenade. Double kill.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่มีความจำเป็นต้องรีบครับเขาอ้อมผมก็แค่รอดักยิงท่านผู้ชม เป็นยังไงล่ะ เสียงหลุดอย่างเงี้ยแล้วผมชอบครับ เสียงเท้าเดินมาแล้วครับ เอ้ยเพื่อนผมติดว่ะเพื่อน นายต้องวิ่งให้ได้นะเว้ยถ้าเกิดวิ่งไม่ได้เนี่ยผมซวยครับปวดกระบาลจริงๆนะครับปัญหาเหล่านี้เนี่ยเมื่อไหร่แม่งจะแก้วะเฮ้ย เสียงเท้าขวามือครับท่านผู้ชม เอาสิครับเพื่อนแล้วกระสุนปืนของใครมันจะตรงกว่ากันล่ะครับ ร้ายกาจจริงๆเลยนะครับเนี่ยศัตรูเหลือแค่กี่คนวะเนี่ย โอเคผมไม่โดนแสงครับ โอ้ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยเหรอครับเนี่ย จะไปไหนล่ะจ๊ะแม่สาวน้อย เรียบร้อยแว่น GD ตายครับท่านผู้ชม จะทำอะไรเอ่ย เฮ้อ เรียบร้อยครับระเบิดฟรี1ลูก โอ้โหไอ้โบ๊ทอยู่ทางนี้แล้วครับแม่สาวน้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
คุ้มแล้วเว้ยอย่างนี้คุ้มแล้วเว้ย ทีมเราเขาตายยาวครับ นี่ผมเปิดเสียงเท้าหาเขาโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย
Special point. Double kill. Headshot.
เจอสูตรแสงอย่างนี้ถึงกับรู้เรื่องเลยครับ
Double kill. Multi-kill. Grenade.
ระเบิดฟรีลงแหล่งครับ โอ้ย ถอยก่อนเลยว่ะเฮ้ย
Double kill.
เล่นอย่างพลิ้วไหวครับท่านผู้ชม ผมให้ระเบิดด้วยความรักครับ
Grenade.
What's up boy เอ็งไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าผมเข้ามาแล้ว เราไม่มีความจำเป็นต้องรีบนะครับ ค่อยๆเล่นได้ ศัตรูเขาเหลือกัน2คนครับ รีโหลดกระสุนปืนก่อน แม่เกือบลืมแล้วไอ้โบ๊ท โอ้ย นายปาระเบิดดักใครเอ่ยเพื่อน ผมเก็บระเบิดไว้ลูกนึงครับ เยี่ยมครับ ตัดเพิ่มได้อีก1คิว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ